สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงปลายสู้ขู่สุคนครับผม มื้อนี้มาพ่อกับบ่แม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่แม็กได้หมึกนึ่งมะนาวครับผมเป็นหมึกอาเจนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆครับผมตัวใหญ่ๆคือๆตัวใหญ่ๆคักๆโลด โอ้ยบังมาแบบอย่างงามพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนะบ่แม็กโลดทั้งไกลทั้งไกลครับผมโอ้มีฮอตกุ้งเด้อครับผมมื้อนี้ กุ้งลวกกุ้งสะดุ้งครับผม มามาพังหน้าหยาเขาก็จะน่าจะเต็มพี่น้องมีฮอตมะนาวหั่นแว่นพร้อมบักแตงบักพริก ผักซีครับผม สลัด โอ้คักๆโลดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาหนวดเลยแล้วก้อนมื้อนี้ โอ้ยมาครับมาครับ แซ่บๆกันพี่น้อง โอ้ อื้อหือ อืม หนวดใหญ่แห้งพี่น้อง <laughs> ว้าวคักครับ แซ่บอีหลี อืม ใช่ว่าพริก อืม จุ้งจุ้ง อืม โห พริกอันนี้กับเผ็ดอยู่เลยพี่น้องอย่าว่า อืม น้ำจิ้ม ไม่น้ำจิ้มพี่น้องน้ำสต๊อกคนว่า สูตรซาออม แซ่บเลย เบ้ยตัวนี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องอู้ ใส่มะนาวพร้อมราดมะนาวพี่น้อง มาครับมาครับใส่ใส่มาแม็กพี่น้อง อื้อหือ โอ้ หมึกเด้งดีขนาดพี่น้อง อือหือ โอ้สุดยอดสุดยอด เด็ดอีหลีพี่น้องเลย เป็นทะเลก็ว่าได้เนาะ รวมทะเล ทั้งกุ้งทั้งหมึก โอ้ อืม ขออนุญาตตัดเด้อพี่น้อง อืม คักขนาดเลยครับผม ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเมนูเนี่ย อืม เปรี้ยวจี๊ด ถูกใจขนาดพี่น้อง อืม อุ้ยผมเนาะคักด้วยครับผม อืม พี่น้อง โอ้ ราดน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งครับผม ฉ่ำๆรส เนาะ มาครับมาครับมาครับ โอ้โห อืม สุดยอดความอร่อย ก็แซ่บๆพี่น้อง ได้การครับ อืม พูดว่าตัวใหญ่พี่น้อง อืม เข้ากันไปยังกับบักแตงพี่น้องเอ้ย ใส่ใหญ่ฮะ เบิ่งความหนาของมันเด้อ หนาบักคักเลย โอ้สุดยอดพี่น้องเลย เอา <coughs> บ่แม่ขอลากันไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่ครับผม อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนครับสำหรับมื้อนี้บ่แม็กสวัสดีครับ